วันนี้ก็จะมาระบายเรื่องปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวคือปัญหาโดยรวม คือ เพิ่งตื่นนอนค่ะ ทีนี้เมื่อคืนเนี้ย เป็นคืนที่10ที่แฟน ไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ ก็ถ้าเขาไปได้ดีก็โชคดีก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลับมา แต่ก่อนที่คุณจะทิ้งไปอ่ะ ตอนที่คุณไปอ่ะ คุณรู้บ้างไหมว่าลูกคุณ เป็นยังไง ทุกครั้งที่เขาลืมตาขึ้นมาและเคยนอนกับคุณ และเขาไม่เห็นคุณอ่ะ คุณเข้าใจความรู้สึกของเด็กปะ และมันกลับมาตอกย้ำในความรู้สึกของเราอ่ะ คือแบบ เราเป็นแม่ เราเป็นแม่แล้วเขาถามเราอ่ะ คุณจำไว้เลยนะ ผู้ชายเนี่ยเห็นแก่ตัวมากนะ คนที่ทิ้งครอบครัวแล้วไปมีกับผู้หญิงคนใหม่ ไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ คุณน่ะ สักวันหนึ่งอ่ะ คุณจะแก่ตัว กลายเป็นคนแก่ ที่จะต้องใช้ไม้ค้ำ แต่ถ้าคุณทิ้งไม้ค้ำตั้งแต่ตอนเนี้ย คุณจะกลายเป็นคนแก่ที่ไร้ค่าไปเลยนะ และไม้ค้ำเนี่ยกำลังจะเติบโต มาเป็นรากฐาน แล้วสักวันหนึ่ง ถ้าคนนั้นไม่รักคุณจริง คุณจะย้อนกลับมาหาไม้ค้ำ เราถามหน่อย คุณจะยอมไหม ทุกคน ตอบว่าไม่ยอมได้หมด เชื่อ แต่ความเป็นจริง ลูกอะมันไม่รู้เรื่องหรอก ว่าแม่เจ็บปวดแค่ไหน กว่าจะถึงเวลาที่เขาเติบโต ว่าแม่จะต้องเจออะไรกับสิ่งที่พ่อเขาทำบ้าง ลูกไม่รู้ รู้อยู่คนเดียวคือเรา พอลูกโตขึ้น เอาพ่อกลับมาอยู่เถอะแม่ มันก็เจ็บปวดเข้าไปอีก ความรู้สึกที่คุณทำกับครอบครัวในครั้งนี้นะ มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดไปจนวันตาย ถามว่ามีผัวใหม่ไปเลย มันมีได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า มันไม่ใช่ มันยังไม่ใช่สำหรับตอนนี้ คือลูกอะต้องการพ่อ ลูกต้องการพ่อ อย่างน้อยคุณมาดูก็ยังดี แต่คุณกลับไม่มาเลย ส่วนผู้หญิงก็เหมือนกัน ที่รู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะ ก็มาเอา พ่อ ไปจากลูก คุณง่ายกับผู้ชายแบบนี้ขนาดนี้ คุณก็น่าจะง่ายกับคนทั่วไปอะ แต่ก่อนที่คุณจะได้กับใครอะ คุณดูก่อนนะ ว่าเขามีลูกมีครอบครัวหรือยัง แต่ถ้าเอาไปแล้วมีความสุขก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้ชีวิตคุณน่ะ มีแต่สิ่งดีๆแล้วกัน ไม่มีอะไรอะค่ะ แค่นี้แหละ